สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับผม Ham Thachaphol เช่นเคยครับเรากลับมากันอีกครั้งหนึ่งกับคดีที่ไม่ได้ลงใน File Not Found นะครับแล้วก็วันนี้เรามากันแบบเห็นหน้าเห็นตาเช่นเคยนะครับเพราะว่าอยากจะอวดเพื่อนๆครับวันนี้ <laughs> อวดกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปที่แล้วใครยังไม่ได้ดูอวดไปแล้วรอบหนึ่งนั่นก็คือแว่นตาของ Ophtus นั่นเองครับนี่ใส่แล้วก็ดูดีนะครับวันก่อนไปโรงพยาบาลนะครับแหมใส่แว่นอันนี้ไปนะครับมีคนบอกสวัสดีครับคุณหมอบอกอ๋อเปล่าครับเป็นคนป่วยเหมือนกันนะ <laughs> แม่ใส่แล้วดูภูมิฐานขึ้นมานะครับจากเด็กกระโปโลนะครับว่าเด็กก็ไม่ได้แล้วดูจากผู้ใหญ่กระโปโลครับกลายเป็นดูภูมิฐานเหมือนคุณหมอกันเลยดังนั้นนะครับเพื่อนๆที่อยากจะดูดีภูมิฐานพร้อมทั้งได้ถนอมสายตาตัวเองก็สามารถที่จะเข้าไปในFacebook นะครับของ Ophtus ได้เนาะเพื่อไปเลือกแว่นตาต่างๆนะครับที่เพื่อนๆถูกใจเพราะว่าเขามีหลากหลายแบบให้เพื่อนๆเนี่ยได้เลือกกันเลยนะครับสำหรับพี่แฮมเองเนี่ยชอบรุ่นนี้ครับก็คือรุ่นที่เพื่อนๆเห็นกล่องอยู่ข้างๆก็คือรุ่น Zero ครับเพราะว่าแว่นตา Ophtus รุ่น Zero อันเนี้ยจะเป็นแว่นตาที่มีน้ำหนักเบามากๆครับเพียง8กรัมเท่านั้นเองส่วนตัวแว่นนะครับเพื่อนๆเนี่ยอยู่พี่แฮมงอให้ดูนะเห็นไหม มันแบบยืดหยุ่นดีมากๆครับแล้วก็ตัวเลนส์เนี่ยเป็นเลนส์ Retina X Amber ครับซึ่งสามารถตัดแสงได้ดีมากๆเนี่ยพอเวลาอ่านสคริปต์แล้วก็รู้สึกว่ามันเนียนตามากๆครับรู้สึกว่ามันใสไปหมดเลยนะสำหรับตัวหนังสือเนี่ยมันแทนที่มันจะสะท้อนแล้วก็แสบตาจนน้ำตาไหลเนี่ยตอนนี้แบบโหสบายมากครับสามารถที่จะทำสคริปต์ได้เยอะๆแล้วก็ทำงานประจำเนี่ยได้อย่างไม่มีปัญหาเลยอย่าลืมนะครับถ้าเกิดเข้าไปสั่งซื้อแล้วสามารถที่จะได้รับส่วนลด100 บาทจากพี่แฮมด้วยนะครับเพียงพิมพ์โค้ดว่า HAMTH นะครับหรือว่า HAMTH นั่นแหละพิมพ์ลงไปครับ รับส่วนลดไปเลย100 บาทนะครับยังไงก็เข้าไปคุยกับแอดมินในเพจก่อนก็ได้หลายๆคนถามนะครับบอกว่าเอาพี่แฮมถ้าผมสายตาสั้นหรือว่าสายตายาวนะครับก็สามารถที่จะมีการปรับเปลี่ยนเลนส์นะครับมีการตัดแว่นได้โดยค่าใช้จ่ายก็ถูกมากๆเลยนะครับในการที่จะใส่ แว่นสายตานะครับพร้อมกับเลนส์พิเศษอันนี้ลงไปด้วยดังนั้นถ้าเพื่อนๆสนใจก็อย่าลืมเข้าไปที่แฟนเพจของเขากันนะครับ อันแหละสำหรับคดีในวันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งคดีที่มีความน่าสนใจมากๆแล้วก็เป็นข่าวดังเมื่อไม่กี่วันก่อนนะครับจะว่าไม่กี่วันก็เรียกว่าไม่นานมานี้ละกันครับพี่แฮมก็เลยอยากจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังแต่ก่อนที่จะเล่าครับก็ต้องพูดเหมือนเดิมทุกครั้งว่า รายการของผมครับไม่สนับสนุนความรุนแรงทุกประเภทครับทุกเรื่องที่นำมาเล่าเนี่ยอยากให้ฟังไว้เป็นแนวทางในการป้องกันตัวเองเนาะเรามาถอดบทเรียนจากอดีตครับไม่ให้เกิดกับเราแล้วก็คนที่เรารักสำหรับน้องๆที่อายุต่ำกว่า 18 ปีตอนนี้สามารถฟังได้นะครับแต่จะดีกว่าถ้ามีผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่มาฟังด้วยกันนะครับรับรองว่าเป็นเรื่องที่ดีครับแล้วก็มีอะไรที่ทำให้เราได้พูดคุยกันต่อขบคิดกันต่อด้วยเนาะเอาล่ะถ้าพร้อมกันแล้วนะครับมาเริ่มเรื่องราวในวันนี้กันเลยดีกว่าเรื่องราวนี้ครับเริ่มต้นจาก YouTuber คนหนึ่งครับที่ชื่อว่าคุณ Jeremy Beau Sides ครับคือเขาเนี่ยเป็นเจ้าของ YouTube ที่มีชื่อช่องว่า Exploring with the Nug นะครับคือคุณ Jeremy เนี่ยเป็นนักประดาน้ำครับเพื่อนๆแล้วก็ชื่นชอบการดำน้ำเนี่ยโหเป็นชีวิตจิตใจเลยเนาะเขาก็คิดว่าไหนๆก็ชอบดำน้ำอยู่แล้วใช่ไหมครับก็ดำลงไปหลายๆทีก็เจออะไรที่มันสวยงามหรือว่าน่าตื่นเต้นครับเขาก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยหลายๆคนเนี่ยดำน้ำไม่เป็นแบบพี่แฮมเนี่ยดำน้ำไม่เป็นว่ายน้ำเป็นนะครับแต่ดำไม่เป็นเนี่ยก็ไม่มีโอกาสนะครับที่จะได้ไปเห็นอะไรแบบที่คุณ Jeremy เห็นเขาก็เลยเกิดไอเดียว่าอย่างนั้นเขาไหนๆเขาดำน้ำแล้วเนี่ยเขาเอาติดกล้องลงไปด้วยครับแล้วก็มีการถ่ายทำเนี่ยลงในช่อง YouTube ของตัวเองดีกว่าคุณ Jeremy ก็เลยมักจะไปดำน้ำในแม่น้ำครับหรือว่าทะเลสาบต่างๆเนี่ยแต่จุดประสงค์ของเขานอกจากจะมาทำช่อง YouTube ของเขาเองแล้วเนี่ยเขายังลงไปเพื่อค้นหาทรัพย์สมบัติหรือว่า สินค้าหรือว่าสิ่งของนะครับที่มันสูญหายด้วยหรือว่าอาจจะมีบางคนเนี่ยขโมยมาแล้วก็มาโยนทิ้งในแม่น้ำครับคือคุณ Jeremy เนี่ยมองว่ามันเป็นเหมือน quest นะครับหรือว่าเป็นเหมือนเกมครับเพื่อนๆที่มีการตามหามีภารกิจอะไรต่างๆให้ทำเนาะ เพราะว่าของที่เขาไปเจอเนี่ยเอาจริงๆไม่ใช่ว่าเจอแล้วเขาก็เอามาเป็นของตัวเองหรือว่าเอาไปขายได้เงินนะครับแต่ว่าเขาเนี่ยจะนำมาทำความสะอาดครับแล้วก็พยายามที่จะประกาศหาเจ้าของนะครับในสิ่งที่เขาไปเจอมาเนาะ คุณ Jeremy เองเนี่ยก็มักจะไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตก่อนครับว่านี่มีคนแจ้งนะว่ามีของหายหรือว่าของถูกขโมยในบริเวณไหนซึ่งมีโอกาสที่จะตกลงไปในแม่น้ำหรือมีคนไปทิ้งในแม่น้ำบริเวณนั้นๆหรือเปล่าและถ้าเกิดคุณ Jeremy รู้สึกว่าเอ้ยอันนี้มันน่าสนใจนะมันดูแบบเอ้ยมีเขามีโครงเนี่ยเขาก็จะเลือกไปดำน้ำในบริเวณนั้นครับ และแล้วครับเพื่อนๆวันหนึ่งคุณ Jeremy ก็ไปสะดุดกับข่าวของคดีวัยรุ่น2คนนะครับที่สูญหายไปตั้งแต่ปี 2000 ครับวัยรุ่น2คนนั้นได้แก่คุณอีรินฟอสเตอร์ครับอายุ 18 ปีและอีกคนหนึ่งที่ชื่อว่าเจเรมี่เบชเทลครับอายุ 17 ปีชื่อ Jeremy เหมือนกันนะครับจากข้อมูลพบว่าสถานที่ที่2วัยรุ่นเนี่ยหายไปครับอยู่แถวแถวแม่น้ำในชนบทนะครับที่รัฐเทนเนสซีครับแล้วก็มันไม่รู้เหมือนมีอะไรดลใจเนาะเพื่อนๆคุณ Jeremy รู้สึกว่าเฮ้ยคดีนี้มันดึงดูดครับมันเรียกร้องเขามากๆเรียกร้องให้เขาเนี่ยไปยังสถานที่นั้นนั่นทำให้เขาตัดสินใจครับแพ็คกระเป๋าจัดเก็บอะไรทุกอย่างเลยเพื่อเดินทางครับไปดำน้ำในเมืองนั้นแทบจะทันทีเลยครับ คุณ Jeremy นี่เดินทางไปยังเมืองดังกล่าวด้วยตัวของเขาคนเดียวเลยครับไม่มีผู้ช่วยเลยเขาไปของเขาคนเดียว แล้วเขาก็พบว่าเมืองนี้มีแม่น้ำขนาดใหญ่มากครับไหลผ่านตัวเมืองย่านชนบทอยู่ ตอนนั้นเขารู้สึกแบบโอ้โหแทบจะอดใจไม่ไหวครับเขาอยากจะกระโดดดำน้ำลงไปตอนนั้นทันทีเลยนะครับในตอนที่ดำน้ำเนี่ยคุณ Jeremy ก็ทำแบบเดิมครับคือเขาก็มักจะพกกล้องวิดีโอลงไปด้วยใช่ไหมครับไปถ่ายคลิปเพื่อเอาไปอัพ YouTube ให้คนอื่นดู และเมื่อถ่ายเสร็จเขาก็จะมาตัดต่อครับตัดต่อคลิปแล้วก็ทำคนเดียวทั้งหมดเลยคือช่องนี้คุณ Jeremy เขาทำคนเดียวเก่งมากๆเลยนะครับคุณ Jeremy ใช้เวลาแทบจะทั้งวันครับในการที่จะพยายามตามหาเบาะแสหรืออะไรบางอย่างเนี่ยเกี่ยวกับคดีนี้ที่แม่น้ำแห่งนั้นครับเขาพยายามที่จะกวาดดูแบบทุกซอกทุกมุมครับเท่าที่เขาจะทำได้เนาะก็วนว่ายดำผุดดำว่ายอยู่ตรงนั้นแต่ก็ดูเหมือนว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับ เขาเนี่ยไม่พบอะไรที่มันน่าสนใจในท้องน้ำแห่งนั้นเลยอย่างไรก็ตามเนี่ยเขาก็ได้นำภาพวิดีโอการดำน้ำครั้งนี้ครับพร้อมทั้งบอกจุดประสงค์ด้วยนะว่าเนี่ยที่เขาไปดำเนี่ยเกิดจากคดี2วัยรุ่นที่หายไปในปี 2000 เนี่ยแล้วเขาก็เขียน description ครับเขียนรายละเอียดต่างๆอัพวิดีโอเนี่ยลงไปใน YouTube ช่องของเขาเองปรากฏว่าคลิปนั้นครับมันไปได้รับความสนใจแล้วก็การติดต่อจากครอบครัวครอบครัวหนึ่งโดยมีสมาชิกของครอบครัวผมขออนุญาตเรียกเขาว่าครอบครัวฟอสเตอร์แล้วกันนะครับคือครอบครัวฟอสเตอร์เนี่ยก็มีสมาชิกคนหนึ่งเนี่ยติดต่อคุณ Jeremy มาแล้วก็บอกคุณ Jeremy ว่าเฮ้ยจริงๆมันมีแม่น้ำอีกแห่งหนึ่งนะซึ่งมันต่อทอดจากแม่น้ำแห่งใหญ่ในชนบทนี้แหละชื่อแม่น้ำว่า Calf Killer นะครับนี่ถ้าออกเสียงผิดขออภัยนะครับ Calf Killer แน่นอนว่าคุณ Jeremy ครับไม่ลังเลที่จะทำตามคำแนะนำของสมาชิกในครอบครัวฟอสเตอร์คนนี้เนาะเขาก็จัดการเตรียมสัมภาระทุกอย่างเหมือนเดิมเลยครับตามปกติแต่รอบนี้ครับความรู้สึกของเขาเขารู้สึกว่าเขากระหายมากกว่าเดิมครับเขารู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างแบบเรียกร้องเขาแบบมากๆเลยเมื่อไปถึงแม่น้ำดังกล่าวครับคุณ Jeremy นี่ไม่รอช้าเลยครับเขาเปลี่ยนชุดประดาน้ำแล้วก็ดำลงไปในน้ำทันที คุณ Jeremy เนี่ยพยายามวนหาครับ แหวกว่ายน้ำนะแล้วก็วนตามเดิมเลยวนไปวนมาเผื่อว่ามันจะเจออะไรที่เป็นประโยชน์หรือว่าเป็นเบาะแสบ้าง ทันใดนั้นเองครับเพื่อนๆเขาเหลือบไปเห็นวัตถุบางอย่างครับจมอยู่ใต้ก้นน้ำนั่นเองเขาก็เลยพยายามว่ายเข้าไปใกล้ๆครับเพื่อดูมันชัดๆก็ว่ายเข้าไปว่ายเข้าไป ในที่สุดเขาก็พบว่าสิ่งนั้นคือซากของรถยนต์ครับเพื่อนๆซึ่งมันอยู่ในสภาพที่แบบน่าจะจมมาเป็นเวลานานแล้วในใจคุณ Jeremy ตอนนั้นคิดว่าโอ้มันต้องเป็นรถที่เขากำลังตามหาอย่างแน่นอนครับเขาก็คิดในใจว่าในที่สุดเขาก็เจอมันสักที หลังจากนั้นคุณ Jeremy ก็รีบครับขึ้นมาเหนือผิวน้ำเลยแล้วก็ทำการโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่ทันทีเพื่อให้เข้ามาตรวจสอบรถคันนี้ครับไม่นานนักเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็เป็นไงเตรียมแบบหน่วยต่างๆมาแล้วก็เอารถแบบรถยกนะครับก็ยกซากรถคันนั้นขึ้นมาแล้วก็พอเก็บกู้ซากได้เขาก็ทำการตรวจสอบนะครับว่าซากรถนี้เป็นของใครอะไรยังไง ภายในรถครับมีการพบศพด้วยนะครับของมนุษย์อยู่ด้วยซึ่ง ดูแล้วมันก็เป็นไปได้สูงมากๆครับที่จะเป็นวัยรุ่น2คนนั้นหลังจากตรวจสอบเรียบร้อยแล้วครับก็ได้รับการยืนยันจริงๆครับว่ารถคันนี้เป็นของคุณอีลินแล้วก็คุณ Jeremy 2วัยรุ่นที่หายไปเมื่อเดือนเมษายนปี 2000 นั่นเองครับเพียงแต่ศพที่อยู่ในรถครับต้องบอกเพื่อนๆว่ามันจมอยู่ในน้ำนานมากๆดังนั้นการยืนยันตัวได้ทันทีนั้นมันยากมากๆครับเพราะว่าสภาพศพก็แบบเหมือนเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันพวกเขาจำเป็นจะต้องส่งศพครับไปทำการตรวจสอบ DNA ต่อไปเนาะแล้วก็นำไปเทียบกับพวกบันทึกทั้งทันตกรรมอะไรอย่างเงี้ยก็คือมีหลากหลายวิธีครับทั้ง DNA ตรวจสอบทั้งทันตกรรมแต่ว่าทุกๆอย่างใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานครับ คราวนี้กลายเป็น เรื่องที่แบบฮือฮามากครับกลายเป็น Talk of the Town มากๆเลยแบบโอ้คลิปของคุณ Jeremy นี่แบบโด่งดังมากๆครับมีคนเข้ามา ดูคลิปอันนี้เยอะมากๆแล้วก็ชื่นชมในความตั้งใจของคุณ Jeremy ด้วย คุณ Jeremy ก็ได้ให้สัมภาษณ์ด้วยนะครับเขาบอกว่าการค้นพบในครั้งนี้ครับมันเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากๆแต่ในขณะเดียวกันครับมันก็เป็นอะไรที่น่าเศร้ามากๆเช่นกันเพราะว่ามันก็เป็นเปรียบเสมือนการยืนยันนะครับว่าวัยรุ่น2คนนี้ได้เสียชีวิตไปแล้วจริงๆอย่างไรก็ตามครับคุณ Jeremy ก็ยังบอกต่อว่าผมหวังว่าการค้นพบในครั้งนี้จะนำความสุขให้กับครอบครัวของ2วัยรุ่นนี้ได้นะครับ แม่ก็เป็นคนที่จิตใจดีนะครับแล้วก็เป็นคนที่น่ารักจริงๆสุดท้ายครับจากกิจกรรมหรืองานอดิเรกครับเพื่อนๆที่เรารักเนาะมันก็สามารถที่จะสร้างประโยชน์ให้กับคนอื่นได้แล้วก็มันก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับถ้าเราสามารถทำสิ่งที่เรารักเนี่ยกลายเป็นความสุขของตัวเราเองเนาะแล้วก็เป็นความสุขของคนอื่นไปด้วยแบบที่ผมกำลังทำพอดแคสต์ให้เพื่อนๆฟังอยู่อย่างนี้นะครับซึ่งตอนนี้มาเป็นวิดีโอบ้างเนาะผมก็รู้สึกว่ามันก็คือปกติผมเป็นคนที่ชอบเล่าเรื่องราวต่างๆให้เพื่อนๆฟังอยู่แล้วแล้วเพื่อนๆก็ชอบฟังกันนะครับผมก็เลยคิดว่า งั้นเราเอามาเล่าให้คนอื่นฟังด้วยดีกว่าจะมีคนฟังไม่ได้เยอะมากหรือเยอะก็ตามเนี่ยแต่อย่างน้อยครับเดี๋ยวก็นำเรื่องราวต่างๆอย่างเงี้ยมาเล่าให้เหมือนเล่าให้เพื่อนฟังนะครับหลายๆคนฟังแล้วก็หลับไปเลยนะครับเรียกว่า พูดมากจนหลับไปเลยแบบใช้กล่อมก็มีหรือบางคนก็รู้สึกว่าเนี่ยทำความสะอาดบ้านทำกับข้าวรีดผ้าตัดหญ้าอะไรเงี้ยก็มีเพื่อนครับมาเล่าให้ฟังมันก็จะได้หายเหนื่อยใช่ไหมครับหลายๆคนถามพี่แฮมว่าเหนื่อยไหมครับในการที่จะ หาเรื่องราวต่างๆ หรือว่าหารูปแบบเนี้ยเห็นหน้าเห็นตาพี่แฮมก็จะมีแทรกรูปให้ด้วยเหนื่อยไหมเอาจริงๆบางทีเหนื่อยมากครับแต่ว่าทุกๆ ครั้งที่ทำงานสำเร็จแล้วเนี่ยแล้วก็มีคนเข้ามาดูเนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่แบบมันดีครับแล้วก็มันหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเหมือนกันเนาะดังนั้นครับเพื่อนๆถ้าเกิดเจออะไรที่เรารักเจออะไรที่เราชอบแล้วพี่แฮมไม่อยากให้เราลังเลที่จะทำมันครับหาเวลาทำมันเวลาที่ใช้กับสิ่งที่เรารักครับพี่แฮมเชื่อว่ามันจะไม่ทำให้เราแบบเหน็ดเหนื่อยสักขนาดนั้นหรอกมันอาจจะเหนื่อยกายครับแต่สุดท้ายมันจะชุ่มชื่นหัวใจและลองดูดีๆนะว่าสิ่งที่เรารักเนี่ยมันเป็นประโยชน์หรือว่ามันเป็นความสุขให้กับคนอื่นด้วยได้ไหมถ้ามันทำได้มันเป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆครับมันเป็นอะไรที่รู้สึกดีจริงๆยังไงพี่แฮมแนะนำให้ทำนะครับช่วงแรกๆอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยฉันทำไปไม่เห็นมีใครสนใจเลยไม่เป็นไรครับอย่างน้อยตัวเราเองเนี่ยสนใจเราก็มีความสุขแล้ว ถ้าคนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเขาถ้าเกิดมันมีแรงดึงดูดแรงเหวี่ยงกลับเข้ามาหาเนี่ยสุดท้ายคนอื่นมาชื่นชอบมาชื่นชม แล้วก็มีความสุขไปกับมัน เพื่อนๆจะได้รับความภูมิใจแบบที่เงินไม่สามารถซื้อได้จริงๆ อย่างไรพี่แฮมก็ recommend นะครับหรือว่า เชียร์นะครับให้เพื่อนๆเนี่ยทำสิ่งที่ตัวเองฝัน หรือว่าถ้าเกิดใครทำมันแล้วอยากให้พี่แฮมเข้าไปช่วยดูช่วยอะไรอย่างนี้ก็ส่งอีเมลครับหรือว่าพิมพ์คอมเมนต์ได้นะเดี๋ยวพี่แฮมจะสนับสนุนเต็มที่นะครับเดี๋ยวจะช่วยเท่าที่แรงตัวเองมีไหวนะครับเห็นว่าตอนนี้นะครับก็จะเป็นตอนที่ค่อนข้างสั้นนิดนึงดังนั้นก็ขอปิดท้ายกันด้วยนิทานนะครับหลายๆคนเนี่ยรอเลยนะครับช่วงนี้รอยิ่งกว่าคดีอีกใช่ไหมครับ นิทานเรื่องนี้ครับเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่พี่แฮมเจอในอินเทอร์เน็ตแล้วรู้สึกว่ามันก็ดีมากๆนะครับเรื่องราวมีอยู่ว่ามีบริษัทแห่งหนึ่งในกรุงเทพครับในคืนวันจัดงานสังสรรค์ปีใหม่ของทุกๆปีนะก็มีการจับฉลากนะครับจับฉลากของขวัญกันโดยกฎการจับฉลากก็คือพนักงานแต่ละคนเนี่ยจะต้องมอบเงินนะครับคนละ200บาทเป็นกองทุนให้กับบริษัทก็คือมีพนักงานทุกคนเนี่ยให้คนละ200 200 200ในบริษัทนะครับมีพนักงานทั้งหมด300คนครับดังนั้นกองทุนก็จะได้ 60,000 บาทใช่ไหมครับ300คูณ200ก็ได้ 60,000 สำหรับผู้ที่โชคดีครับที่ถูกหยิบฉลากขึ้นมาเนี่ยก็จะได้เงินกองทุนครับ 60,000 บาทนั่นนะกลับบ้านไปเลยครับคือบรรยากาศในงานนี้แบบโหครึกครื้นมากๆพนักงานแต่ละคนก็เขียนชื่อครับเพื่อหย่อนลงไปจับฉลากเนาะสมมติพี่แฮมเนี่ยมีเพื่อนชื่อ A เนี่ยแล้วอยากให้นาย A ได้ก็เขียน A ครับแล้วก็ลงไปหรือว่าอยากให้ตัวเองได้ก็เขียนชื่อว่าพี่แฮมนะครับแล้วก็หยอดลงไปได้โดยเขาไม่จำกัดครับคือ1คนเนี่ยหยอดได้1ชื่อเนาะจะเขียนชื่อตัวเองหรือชื่อคนอื่นก็ได้ก็หยอดลงไปปรากฏว่ามีพนักงานคนหนึ่งครับเขาก็เกิดความคิดว่าเนี่ยเขาเห็นแม่บ้านคนหนึ่งนะที่อยู่ที่บริษัทเนี่ยก็ทำความสะอาดบริษัทอยู่แล้วก็เขาไปรู้มาครับว่าแม่บ้านคนนี้มีลูกชายแต่ว่าลูกชายเนี่ยป่วยแล้วก็กำลังรอผ่าตัดอยู่แล้วเธอก็อาจจะมีเงินไม่พอนะครับในการที่จะ เป็นค่าผ่าตัดหรือว่าดูแลลูกชายคนนี้นั่นทำให้แม่บ้านคนนี้กลุ้มมากๆครับ คือพนักงานหนุ่มคนนี้ครับก็รู้แล้วว่าโอกาสที่แบบเขาจะเขียนชื่อแม่บ้านลงไปแล้วถูกหยิบขึ้นมาได้มัน1ใน300เท่านั้นเองแต่ไม่เป็นไรครับเขาก็รู้สึกว่าเขาอยากจะทำครับเขาก็เลยเขียนชื่อแม่บ้านแล้วก็หยอดลงไปในกล่องนะครับ แต่แล้วครับช่วงเวลาที่ตื่นเต้น ก็เกิดขึ้นมาครับเมื่อผู้จัดการบริษัทครับเป็นคนหยิบฉลากขึ้นมาตอนนั้นชายหนุ่มเขาแบบอธิษฐานนะครับสวดมนต์ใหญ่เลยขอให้เป็นชื่อแม่บ้านนะครับที่เขาเขียนลงไป พอหยิบขึ้นมาครับ ปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นจริงๆครับเพื่อนๆเพราะคนที่ถูกหยิบชื่อได้ก็คือแม่บ้านทำความสะอาดนั่นเองครับตอนนั้นเสียงทุกคนนี่โห่ร้องแบบดีใจกึกก้องมากๆเพราะว่าแม่บ้านเนี่ยก็จะได้เงิน 60,000 บาทนะครับไป แบบเหมือนไปช่วยเหลือตัวเธอเองแล้วก็ลูกชายของเธอตอนนั้นแม่บ้านแบบร้องไห้เลยครับเธอดีใจมากๆครับกับเงินที่เธอได้รับเธอพูดว่าแบบฉันโชคดีจริงๆเลยนะที่ได้เงินช่วยเหลืออันนี้มันช่วยต่อชีวิตของลูกชายเธอได้ครับนี่คือสิ่งที่เธอพูด เมื่องานเลี้ยงเลิกรานะครับ ชายหนุ่มคนนั้นก็คิดว่าโหมันสุดยอดปาฏิหาริย์จริงๆนะเนี่ยเขาเขียนชื่อลงไปนี่มัน1ใน300เนี่ยหยิบยังอุตส่าห์หยิบได้ชื่อแม่บ้านอีกมันช่างเป็นอะไรที่ดีมากๆแต่สักพักครับเขาก็รู้สึกว่าเอ๊ะหรือว่าเรื่องราวนี้มันจะมีอะไรมากกว่านั้นชายหนุ่มคนนั้นก็เลยเดินไปที่กล่องครับกล่องที่จับฉลากครับแล้วเขาก็เปิด ฉลากดูแต่ละใบ ปรากฏว่า ทุกๆใบครับเป็นชื่อแม่บ้านหมดเลยครับเพื่อนๆทั้ง300ใบเขียนเป็นชื่อแม่บ้านด้วยลายมือที่แตกต่างกันครับ ตอนนั้นพนักงานหนุ่มคนนี้น้ำตาไหลออกมาเลยครับเขารู้สึกตื้นตันใจแล้วก็ดีใจอย่างบอกไม่ถูก ก็เลยมีคำคำหนึ่งครับที่บอกว่า ปาฏิหาริย์บนโลกนี้ครับมันได้อาจจะไม่ได้หล่นมาจากฟากฟ้าครับแต่ว่าหลายๆครั้งเนี่ยมนุษย์เราเองเนี่ยแหละครับที่เป็นคนสร้างปาฏิหาริย์ขึ้นมา เราต้องรู้จักที่จะรักเพื่อนๆครับรักเพื่อนร่วมงานรักคนในสังคมรักคนที่อยู่รอบข้างเรานะครับแล้วก็ไม่แน่ว่าความรักเหล่านี้ก็จะสร้างปาฏิหาริย์ขึ้นมาครับ นี่ก็เป็นนิทานสั้นๆนะครับปิดท้ายให้กับคดีสั้นๆที่ เรียกว่ามีความชุ่มชื่นหัวใจทั้ง2อันเลยนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะถูกใจกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องลากันไปก่อนครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะดูแลสายตาตัวเองนะครับก็อย่าลืมเนาะแว่น Ophtus นะครับรุ่นต่างๆนานาเนี่ยเข้าไปในแฟนเพจของ Facebook ของ Ophtus ได้เลยนะครับเข้าไปสั่งอย่าลืมกรอกโค้ด HAMTH ด้วยนะครับได้รับส่วนลด100 บาททันทีนะครับ แบบแว่นเนี่ยรุ่นซีโร่ที่พี่แฮมใส่เนี่ยเบาจริงๆนะพี่แฮมชอบมากๆเลยนี่อ่านมาต้องนานครับเพิ่งเห็น ในกล้องตัวเองว่าเอาตัวเองใส่แว่นอยู่คือมันเบาจริงๆเพราะว่าปกติเป็นคนไม่ชอบใส่แว่นมากๆแต่นี่รู้สึกเป็นธรรมชาติจริงๆแล้วก็นอกจากจะ เบาแล้วเนี่ยมันยังช่วยปกป้องดวงตาเนี่ยอ่านสคริปต์นี่ไหลลื่นมากๆยังไงก็ดูแลทั้งสุขภาพดวงตาดูแลทั้งสุขภาพร่างกายแล้วก็ดูแลทั้งสุขภาพหัวใจของตัวเองด้วยนะครับสำหรับวันนี้เวียมขอลาไปก่อนลาไปพักผ่อนก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ